สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำระบบ login นะคะ เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วเลือกที่ Action Script 2.0 Layer 1 นะคะ เป็น Layer Text เลือก Text 2 ตรง Property เราจะเลือกเป็น Static Text ชื่อผู้ใช้ค่ะ แล้วอีกอันนะคะ ไว้พิมพ์ชื่อลงไป เราจะพิมพ์ชื่อลงไปในกล่องข้อความนี้นะคะ เราจะมาเลือก property เป็น input text variable เป็น n เราจะสร้าง layer button ขึ้นมานะคะ ที่ layer 2 layer 2ไปที่ Windows Common Library เลือก Button เลือก Button Bar นะคะ อันนี้เป็น Button สำเร็จนะคะ เลือกมาหนึ่งอัน มาขึ้นค่ะ เสร็จแล้ว เราจะมาสร้าง layer ขึ้นมาอีกหนึ่งอัน เราจะใส่โค้ดที่ layer 3นะคะ สร้าง layer 3มาเก็บโค้ด เมื่อเราได้ครบ 3 อัน 3 layer เราจะ copy frame 1 มาวางที่ frame 2 แล้วก็ frame 3เลือกที่ frame 2นะคะ เราจะลบที่ก๊อปเมื่อกี้ออกมา แล้วพิมพ์ลงไปใหม่นะคะ property พิมพ์ข้อความธรรมดามาเลือกเป็น static text นะคะ จะพิมพ์ว่ายินดีต้อนรับอีกอันนึงนะคะ เราจะทำให้มันโชว์ชื่อเราที่พิมพ์ไปในเฟรมหนึ่งนะคะ เลือกเป็น Dynamic Text ตรง variable เป็น show underscore n เฟรม2นะคะ ก็จะมีแค่นี้ ต่อไปเป็นเฟรมที่3ค่ะ ลบออกเหมือนกัน เฟรมที่3นะคะ เราจะพิมพ์คำว่า error ค่ะค่ะสำหรับหน้านี้เราจะให้มันลิงก์มาเมื่อเราไม่พิมพ์ชื่อลงไปนะคะ สร้าง button ขึ้นมาอีกหนึ่งอันค่ะ ทำเหมือนเดิมเลือกที่ Windows Common Library Button ค่ะ เราก็จะสร้างขึ้นมาแค่นี้ ต่อไปจะเป็นการใส่โค้ด คลิกเฟรม1 layer 3นะคะ มาที่ Windows Action แล้วก็พิมพ์ Stop แล้วก็ End นะคะเท่ากับขอลองนี่พิมพ์เสร็จแล้วก็ปิดออกไปเลยค่ะ แล้วก็ layer 3 เฟรม2 Windows Action Stop อันนี้เป็น show end นะคะ show underscore end เท่ากับ end อัน layer 3 เฟรม3 Windows Action อันนี้พิมพ์แค่ stop ค่ะค่ะ ต่อไปมาใส่โค้ด button กันนะคะ เลือกที่ layer 2 เฟรม1 Windows Action อันนี้เราจะเลือกตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ Add a new item to the script Global Function Movie Clip Control เลือก on ค่ะ เลือกแรกค่ะ ต่อมา จะมาพิมพ์ อันนี้จะเป็น ตรงในปีกกานะคะ เราจะมาที่เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะคะ Global Function Movie Timeline Control แล้วก็ Go to and Play ในวงเล็บนะคะ เราจะใส่ 3มาที่เดิมค่ะ กด Function อันนี้เราจะเลือก Next Frame ถ้าเราไม่พิมพ์ชื่อนะคะ มันก็จะไปเฟรมที่ 3ต่อไป button ที่ 2 button นี้อยู่เฟรม 3 นะคะ เลือก Windows Action เดิม Global Function ก็ on Enter ลงมานะคะ เลือกที่ Go to and Play ไปที่เฟรมเสร็จแล้วก็ปิดกากบาทไป นี้เป็นระบบ login นะคะ เราจะมาลองรันดู ชื่อผู้ใช้ สมมุติว่าถ้าเราไม่พิมพ์ชื่อนะคะ มันจะขึ้น error นะคะ ให้เรากลับไปลงชื่อเข้าใช้ใหม่ แล้วกด enter นี่นะคะก็จะเสร็จ นี่นะคะก็เสร็จแล้วสำหรับระบบ login ขอบคุณค่ะ